สวัสดีครับ ก่อนตั้งค่าหน้าจอรุ่นนี้นะครับ เราก็ต้อง รีเซ็ตก่อนนะครับ ให้กด ให้กดปุ่มเซตนะครับ ค้างไว้นะครับ
Number registration.
หน้าจอจะขึ้น เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ให้กด up นะครับ ไปที่
Remote prompt volume delete key switch waiter restore factory default.
ไปที่เอฟ ศูนย์ แปด นะครับ แล้วกดเซตอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าจอจะขึ้นเลขศูนย์อย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่เลขสองนะครับ แล้วกดเซตครับ
Restore factory.
รีเซ็ตแล้วนะครับ แล้วกด back ออกมานะครับ ขั้นตอนการเซตตัวกิ่งนะครับ กดเซตค้างไว้ครับ
Number registration.
เข้า เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็กดเซตนะครับ จะขึ้น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่านะครับ นี้ผมจะให้เป็น วี หนึ่ง แล้วกันนะครับ แค่นี้พอ ให้ให้ปุ่มตัวนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับ
Successfully registration.
โอเค แล้วก็อีกอันเดี๋ยวเป็น O โอ สิบ แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ
Successfully registration. Number registration.
เดี๋ยวเราลองมาเทสดูนะครับ
Number V one call. Number O one zero call.